ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ อ่า หวัดดีครับผมพ่อแม่พี่น้องแล้วก็พี่น้องบ้านเองนะเด้อจ้ะ ช่างหนุ่มเด้อครับผม วันนี้ก็จะมา ฝากพี่ฝากน้องจักนิดจักหน่อยจ้า มีรถมานำเสนออีกนิดนึงเผื่อใครหาใช้งาน ที่แจ้งให้ฟังไปนั่นแหละเด้อครับผมรถก็จะมีความหลากหลายสักหน่อย เอกสารครบบ้างไม่ครบบ้าง พร้อมใช้บ้างตามสภาพบ้าง ครับผมก็ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยจ้า อ่าตัวนี้ก็จะเป็นคลิก click i คันที่บอกไว้วันก่อนละเด้อจ้ะวันนี้เสร็จแล้วจ้า จ้ะใสๆจะใสๆตัวนี้เป็นตัวไม้ขาวเด้อไม้ขาวจะเป็นตัวโฉมสุดท้ายของเขาจ้ะ แปลงสภาพให้สักหน่อยนึงมันก่อนหน้านี่มันผ่านวัยรุ่นมาจักหน่อยนึงแต่ว่าแต่งแต่ภายนอกจ้าวัยรุ่น เก็บงานให้นิ่มๆนะเด้อครับผม ทำให้จบหมดทุกอย่างนะเด้อครับผม เข็มน้ำมันเข็มไม้ ไฟส่องนุ่นนี่นั่นระบบในรถใช้ได้หมดจ้า พร้อมใช้เด้อครับผม ถ้าหาใช้งานอยู่ราคาไม่สูงมากเอาไว้ไปจ่ายตลาดไปซื้อกับข้าวกับน้ำก็ว่ากันไปจ้า คันนี้ เบาะอะไรก็ห่อให้ใหม่แบตเปลี่ยนให้ใหม่ อ่าเครื่องมันดีอยู่เด้อจ้ะเครื่องมันใช้ได้เลยยังนิ่มๆอยู่ จ้ะ ก็ภายนอกก็เดิมหมดทุกอย่างจ้ะ อะไรตัวไหนมันขาดมันเกินก็หาเติมให้หมดแล้วอ่าพร้อมใช้นิ่มๆเลย เด้อครับผม ฟังเสียงโชว์สาวสักหน่อย ฟังเสียงโชว์สาวจักหน่อย นิ่มๆเด้อแต่นิ่มๆ คันนี้เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางตอนนั้นมันใส่ยางสิบเจ็ดยางเล็กๆมาจ้ะเปลี่ยนให้หมดแล้วไล่ข่างไล่อะไรให้หมดละเด้อครับผม เช็คกองเช็คเช็คให้ทุกอย่างพร้อมใช้งานครับผม หกพันห้าครับผม รถถ้าอยากได้เอกสารเพิ่มได้เด้อครับผมผมให้เขาคัดนาเล่มให้เขาคัดสำเนาได้แต่ว่ามีบวกเพิ่มเด้อจ้ะ คัดนาเล่มก็แปดร้อยอ่าแล้วก็สำเนาบัตรก็หกร้อยจ้ะ ถ้าอยากได้ครับผม ถ้าไม่อยากได้เอาตามสภาพก็ออกใบซื้อขายให้ครับผมคันนี้ไม่มีเล่มเด้อครับผม จ้ะถ้าหาใช้งานราคาไม่สูงก็ทักได้ถามได้จ้าจัดส่งได้ครับผม อ่าโอเค นิ่มๆจะนิ่มๆ พร้อมใช้ ก็ฝากนิดๆหน่อยๆเด้อจะอาจจะไปเร็วๆหน่อย คันนี้คลิกคลิกคันนี้เครื่องดีเด้อจะตามสภาพเลย หกพันห้าร้อย ภาษีหกหกครับผมต่อใช้งานได้เลย นิ่มๆนิ่มๆ โอเคประมาณนี้ครับผมเล็มอยู่ใต้เบาะจ้า ย้อนดูคลิปก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เวฟสตาร์ทมืออยู่ด้วยหลายวันแล้วจ้ะ สองหมื่นเด้อครับผมสตาร์ทมือเก็บงานใหม่ทั้งคัน ตัวนี้ได้สตาร์ทนิ้วเผื่อพี่น้องหาอยู่ ฟิตให้ใหม่หมดคันเด้อ ฟิตให้ใหม่นิ่มๆก็เลยราคาออกจะตึงหน่อยจ้าทุนมาก็สูง จ้ะ ถ้าชอบถ้าพร้อมสนใจก็ทักได้ถามได้จ้า ก็อีกคันหนึ่งคันนี้เก็บงานให้เหมือนกันเด้อครับผมเล่มมีครับผมเครื่องนิ่มๆเลย หมื่นสามพันห้า ชอบก็ทักลักก็โทรมาได้จ้า เครื่องนิ่มเครื่องนิ่มชุดสีใหม่เด้อล้อใหม่เลยเด้อครับนี่ ล้อขึ้นใหม่ รถภายนอกโดยรวมก็ยังสวยจ้าราคาไม่สูงนะครับแต่ว่า อยู่ด้วยหลายวันแล้วพี่น้องอาจจะไม่ถูกใจล้อแดงล้ออะไรก็ เปลี่ยนให้ได้เด้อครับผมถ้าอยากได้ล้อเดิมล้ออะไรก็ได้พอดีมันมาอย่างนี้รถก็เลยขายตามสภาพ เขาเก็บงานมาให้แล้วเก็บมาสวยอยู่นะ มีบังโตมีอะไรอยู่ครบเลยจ้ะ ครับผม แล้วก็เวฟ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 ลอยเด้อคันนี้ คันนี้ก็นิ่มๆจ้ะแต่ว่าตามสภาพรถเคยพ่วงมา เก้าพันห้าร้อย จ้ะหาไปนาไปมูลหวานแหใส่พ่วงก็ ทักได้ถามได้จ้า เนี่ยจอดไว้หลายวันแล้วสตาร์ททีเดียวติดไหม เนี่ยเครื่องมันนิ่มดีอยู่เด้อครับผม เล่มก็อยู่ใต้เบาะนี่แหละจ้ะ เก้าพันห้าร้อย ครับผม อาจจะดูไม่หวือหวาไม่สวยมากแต่ว่านิ่มนิ่งดีเด้อครับผม อ่ะชอบกระทักลักกระโทรมาได้จ้าสกุปปี้ สามพันเก้าร้อย ครับผม ขับขี่ได้เลยอ่าควันขาวจ้ะ ไม่มีเหลี่ยมเด้อครับผม จะออกใบซื้อขายให้ได้ แล้วก็เทน่านิว จ้ะสายปั่น ก็ แจ้งมาครับผมมีเหลี่ยมมีอะไรอยู่จ้ะ คันนี้มันมา สี่พัน เนาะขอด้วย ห้าพัน จ้า น้องเขาก็ซื้อมา สามพัน ก็แบ่งกันนี่แหละจ้ะคนละนิดละหน่อยจ้ะ ถ้าชอบถ้าพร้อมก็ทักมาได้ครับผม โอเคมีคันไหนอีกเนาะ อ่า สปีดก็ยังอยู่ดีอยู่เด้อครับผม <laughs> หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท จ้ะ ของ FC ซื้อไว้ฝากไว้ก็เดี๋ยว เคลียร์งานใกล้แล้วแล้วดูดูดูต่อให้เด้อครับผม นี่ฝากผลงานพ่วง จากนิดหนึ่งจ้า ทำให้น้อง เอาวีลแชร์ขึ้นแล้วก็หักเลี้ยวนั่งตรงนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวเก็บงานซ้ำให้มันเรียบร้อยให้เด้อ จ้ะทำให้มันแข็งแรงให้อีกทีนึง ตัวพ่วงก็ตั้งให้เรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวดูแลให้ครับ ตั้งแล้วโหลดแล้วเดี๋ยวทำฝาท้ายขึ้นให้ใหม่ แล้วก็ประกอบให้เรียบร้อยอ่าเดี๋ยวได้ไปลองขับขี่ให้มันจนพร้อมส่งนู่นละจ้ะ โอเค ฝั่งนี้ก็ของ FC ก็ยังอยู่ดีอยู่เด้อครับผมครับเก็บไว้ให้ทุกคันครับดูแลไว้ให้จ้า แล้วก็เดี๋ยวขอเคลียร์งานฝั่งนู่นเหลือรถพ่วงคันนึงที่นี่ก็จะขอเก็บยาวเลยจ้ะให้มันเรียบร้อยให้ จะทยอยทยอยทยอยทำให้ให้มันเรียบร้อยทุกคันเด้อครับผม อืมขอโทษด้วยเรื่องระยะเวลาผมก็ผ่านนู่นผ่านนี่มรสุมมาเยอะเหลือเกิน อ่ะอีกคันหนึ่งสกูปปี้สามพันเช่นเดิม โนบุ๊กครับไม่มีเล่มครับรถจอดจ้า โดยรวมยังสวยอยู่ โอเคครับผม วันนี้ก็ มีไม่มากจ้ะแล้วก็ มาฝากพี่ฝากน้องไปเนี่ยคันละนิดละหน่อยเด้ออาจจะไม่ได้ เล่ายาวเล่าละเอียดมากอ่า ก็บอกมาบอกแค่คันนี้แหละจ้ะว่าเก็บงานให้เรียบร้อย แล้วก็มี แอร์เบรด ห้าพันห้าร้อย อีกคันคันนี้เครื่องดีดีเด้อจ้ะ ใช้งาน ทางร้านทางร้านชอบก็เลยเอาไปใช้งานจ้า ครับดีนิ่มจากเครื่องดีเลยอ่าถ้าเผื่อพี่น้องหาสนใจใช้งานก็ทักได้ถามได้ครับผม ราคาแบ่งปัน ห้าพันห้าร้อย จัดส่งได้เด้อครับผมรถไม่มีเหลี่ยมครับ โอเคครับผม จ้ะวันนี้ก็ ลาพี่ลาน้องประมาณนี้อ่าเผื่อพี่น้องสนใจ คันไหนก็ทักได้ถามได้เด้อครับผม พร้อมปิดทักมาเลยเด้อครับผมจ้ะ ขอบคุณครับผมที่ดูแลกันมาช่างหนุ่มครับสวัสดีจ้า นะ ให้ดูเวฟลอยนิดนึง มันจะสว่างสว่างหน่อยนะครับผมแต่ว่าราคามันสูงแหละจ้ะ อืม ถ้าคนเข้าใจก็ว่ากันไปครับผมถ้าพร้อมก็แจ้งมาครับผมเวฟร้อยสวยสวยอยู่ด้วยนานแล้ว หลายวันละ <laughs> ราคามันตึงไปหน่อย จ้ะต่อรองมาได้จ้ะขายได้ขายครับผม อ่ะโอเคครับผมสวัสดีจ้าช่างหนุ่มครับ